ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม วันนี้นะครับก็ ได้ที่นอนนะฮะที่นอนใหม่นะครับผมนี่โอ้โห ถูกใจ ชอบไหมนะฮะ วันนี้ได้ที่นอนใหม่นะฮะ ไปซื้อทรายนะครับแม่แม่ ไปซื้อทรายมาให้หนึ่งคันรถนะครับผมนี่ เพื่อที่ให้ศรีนวลนะครับได้เล่นนะครับ แล้วก็ได้ปูที่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฟ้าฝนตกนะ ฝนก็ตกนะครับเกือบทุกวันนะครับผม เป็นไงชอบไหม โอ้นะฮะขึ้นบนหัวบนอะไรเต็มเลยนะครับแม่ๆ นะครับผม ครับก็มาดูนะครับบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนะครับแม่ๆดูนะฮะนี่แหละรอบๆบ้านของศรีนวลนะครับ ก็จะมี น้ำเนาะนะครับ ช่วงนี้เป็นไงได้ชอบไหมโอ้โหด้วยนะครับผม นี่ สนุกไหม นี่นะครับผม เปลี่ยนที่นอนนะครับ ให้กับศรีนวลนะครับ ผมได้เล่นนะครับ ผมได้คลุกฝุ่นคลุกดินนะครับ ผม ได้ทรายนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้ เวลาที่ฟ้าฝนตกนะครับ จะได้ไม่ชื้นไม่แฉะนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วง กลางวันเนาะนะครับ บ้านศรีนวลนะครับ ผมดูทะเล <laughs> อันนี้ก็ สเมิร์ตนะครับกำลังดูน้ำออกจากบ่อนะครับแม่ๆตอนนี้ให้ทีมงานนะฮะมาช่วยลองสเมิร์ตนะครับ เอาน้ำออกจากบ่อนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำใหม่นะครับ ผมแม่ๆนี่อันนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีถังนะครับ ผมยังไม่มีถังที่จะรองรับนะครับ น้ำนะครับแดดก็ไม่ค่อยแรงนะครับ วันนี้แต่ว่า น้ำก็ถือว่าโอเคนะฮะ มาแรงไปพอสมควร นี่ เป็นสภาพของบ้านศรีนวลนะครับผม <laughs> น้ำ <laughs> อันนี้นาของคุณแม่นะครับ ที่แบ่งครึ่งให้กับพ่อควานนะฮะของคุณแม่ในครึ่งหนึ่งแต่น้ำท่วมหมดแล้ว นี่ก็มาดูของพ่อควานเป็นยังไงบ้าง อันนี้บ้านน้อยของเรา นี่เป็นรายชื่อแม่ๆนะฮะที่ร่วมสมทบทุน ทำบ้านนะครับผมทำบ้าน นี่นะฮะ ส่วนทุ่งนานี้ก็ ไม่เกิด <laughs> สิไปหากาใส่น้อมาสาม <laughs> ของเขาเกิดเมื่อแล้วนะของเขาคนอื่นเกิดหมดแล้วนะฮะ แต่บ้านศรีนวลไม่เกิดนะเพราะว่า ดินตรงนี้เราไม่ได้ให้เขาขุดลอกนะฮะ คือเผื่อว่าจะได้ยกระดับเนาะนี่นะครับถมไปเพื่อที่จะปลูกหญ้านะ นะครับถ้าถมได้หมดนี่ก็โอ้โหนะฮะหญ้าอาหารของศรีนวลนี่ก็เพียงพอแน่นอนโอ้โหทางนี้ก็เล่นทรายอย่างเดียวเลยนะครับผม สนุกไหมนะฮะ นี่นะครับแม่ๆเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เวลาที่ฝนตกก็จะสาดมาฝั่งนี้ สาดมาฝั่งนี้แต่กันสาดเราอยู่ฝั่งนู้นเนาะนะเพราะว่า เราก็ว่าแดดเนาะนะครับแม่ๆกันแดดนะว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายแดดจะส่องมาฝั่งนี้นะครับฝนก็ไม่ได้ตกทุกวันเนาะ เลยเน้นเอาเป็นแบบกันแดดนะครับผมกันสาดเป็นกันแดดนะครับผม เป็นไง โอ้โห ถูกใจไหม อยากกินเด้อเล่นอย่างเดียวโอ้โหน่าจะ <laughs> เย็นสบายตัวนะครับแม่ๆ เพราะว่าส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยจะได้เล่นโคลนนะฮะ อันนี้ดูดน้ำออกจากบ่อนะฮะ อ้าวน้ำหยุดไหล สงสัยแห้งบ่อแล้วนะฮะ โหน้ำแห้งบ่อแล้วนะครับแม่ๆ นี่บ่อที่เราขุดนะครับผม ก็ลึกนะครับผมตอนนี้น้ำหมดนะ น้ำไม่ไหลแล้ว นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของบ้านศรีนวลนะครับ วันนี้ได้ที่นอนใหม่นะครับผม มาให้ศรีนวลนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ